สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ปองเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ทาคิ ทำซึ้งกล่าวอำลาเดอะค็อปอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่าตัวจะจากไปแต่หัวใจยังผูกพัน เมื่อทาคูมิ มินามิโนะแนวรุกเลือดซามูไร กล่าวขอบคุณลิเวอร์พูลและแฟนบอลทุกคนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอย่างอินสตาแกรมที่ให้การหนุนหลังมาตลอดช่วง 2 ปีครึ่งที่อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์และจะไม่มีวันลืมสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน โดยทางมินามิโนะได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตนจะไม่มีวันลืมแรงสนับสนุนของลิเวอร์พูลและแฟนบอลเดอะค็อปในช่วงระหว่างที่เล่นในถิ่นแอนฟิลด์หลังนักเตะได้อำลาทีมไปค้าแข้งให้กับ RS โมนาโกทีมชั้นนำของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้วยสัญญา 4 ปี ค่าตัวบวกกับออปชั่นพิเศษรวมกันเป็น 15.4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 656 ล้านบาท ซึ่งเป็นการปิดฉากช่วงเวลา 2 ปีครึ่งที่ทั้งทุกข์และสุขกับหงส์แดง แม้ว่าทาคิคุงอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสในการลงสนามมากนัก แต่เขาถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จเมื่อได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยังเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญ ในการนำทีมคว้าแชมป์ FA คัพและคาราบาวคัพในซีซั่นที่แล้วมาครองได้สำเร็จ แถมยังรั้งตำแหน่งดาวซัลโวของทีมทั้งสองรายการอีกด้วย มินามิโนะซึ่งลงเล่นไป 55 เกม ภายใต้ชุดยูนิฟอร์มของหงส์แดงรวมทุกรายการ และทำไปได้ 14 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ได้เอ่ยความในใจหลังต้องอำลาสโมสรว่า ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลผมมีความสุขมากๆ ตอนที่ได้ย้ายมาอยู่ในครอบครัวของลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ปีครึ่ง แต่เวลาของผมมันจบลงแล้ว ผมมีช่วงเวลาที่สุดแสนพิเศษ และผมจะไม่มีวันลืมแรงสนับสนุนที่ผมได้รับจากพวกคุณทุกคนที่แอนฟิลด์ผมขออวยพรให้พวกคุณทุกคนโชคดี ซาโยนาระลาก่อน คุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายจากทาคิศูนย์หน้าชาวอาทิตย์อุทัยกล่าวอำลาด้วยความประทับใจ หงส์จ่อขยายสัญญาเกอิต้าก่อนลุยพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ เดอะแอธเลติกสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงกับนาบีเกอิต้าในการต่อสัญญาที่เหลืออยู่เพียง1 ปีได้แล้ว หลังจากที่มีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะว่าอาจจะถูกปล่อยตัวออกจากทีม โดยก่อนหน้านี้หงส์แดงมีโอกาสขาดทุนจากกองกลางทีมชาติกินีสูง หากปล่อยให้หมดสัญญาและย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปีหน้า หลังคว้าตัวมาจากเอลเบไลซิกด้วยค่าตัวสูงถึง 52.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 แต่แหล่งข่าวระบุว่าเจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมัน ต้องการที่จะเก็บตัวนาบีกีต้าเอาไว้ใช้งานต่อไป แม้จะยังไม่มีการระบุที่แน่ชัดว่าลิเวอร์พูลจะทำการต่อสัญญากับนาบี เกอิต้าไปอีกกี่ปี แต่คาดว่าจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากเดิมที่ได้รับอยู่ที่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ในขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูทีมชาติอียิปต์ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าจะต่อสัญญาที่เหลือเพียง1ปีออกไปอีกหรือไม่ท่ามกลางข่าวลือว่าอาจจะโบกมือลาหงแดงแบบไม่มีค่าตัวไปในช่วงซัมเมอร์หน้า สำหรับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่น 6 นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือการพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครประเทศไทย ในวันที่ 12 กรกฎาคม จากนั้นก็มีคิวดวลแข่งกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนาม King Power Stadium ในวันที่ 30 กรกฎาคม ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 ด้วยการออกไปเยือนฟูแล่มทีมน้องใหม่ในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย GJ แนะหงเบนเป้าล่า 2 มิดฟิลด์ดีกว่าเบลลิงแฮม เกล็น จอห์นสัน อดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลออกลงแนะนำให้หงแดง อดีตต้นสังกัดเก่า เดินหน้าคว้าตัวเดแคลน ไรซ์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือนิโคโล บาเรลล่า มิดฟิลด์จากอินเตอร์มิลาน มายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า มากกว่าที่จะเป็นจูดเบลลิงแฮมของโบรุเซียดอร์ทมุนด์แม้ว่าก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังผู้เชี่ยวชาญแวดวงซื้อขายนักเตะชาวอิตาเลียน ได้วิเคราะห์ไว้ว่าในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้า หงแดงจะยื่นซื้อเบลลิงแฮมอย่างแน่นอน เพราะทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมัน ได้ชื่นชอบโปรดปรานฝีเท้าของเบลลิงแฮมเป็นอย่างมาก ในขณะที่ตัวนักเตะเองนั้นก็ชื่นชอบลิเวอร์พูลอยู่เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เกล็น จอห์นสัน ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางจีจีลิคอนว่า เวลานี้กองกลางที่ผมอยากได้มากที่สุด นั่นก็คือเดแคลน ไรซ์ในอีก 2 ปีข้างหน้าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะทำเหมือนซาดิโอมาเน่และย้ายออกไป ผมคิดว่าเดแคลน ไรซ์จะเข้ามาเติมเต็มบทบาทนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนบาเรลล่าผมคิดว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ดี การทำประตูและแอสซิสต์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้ แม้ความจริงแล้วเขาจะไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนก็ตาม แต่เมื่อใครสักคนที่มีเทคนิคดีมาก และสามารถทำประตูหรือช่วยทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอแล้วล่ะก็ คุณคงไม่คาดว่าพวกเขาจะเจอปัญหา ยิ่งมีผู้เล่นในสนามที่สามารถช่วยทำประตูได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อทีมมากเท่านั้น จอห์นสันกล่าวทิ้งท้าย หงส์สะอึกขายเนโก้ไม่ออกแม้มีหลายทีมลุมจีบเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจขายเนโกวิลเลียมแบ็กตัวสำรองของทีมไม่ออกแม้ก่อนหน้านี้ฟูแล่มทีมน้องใหม่จะแสดงตัวให้ความสนใจหลังจากที่ประทับใจผลงานในช่วงที่ยืมตัวมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนจะมีส่วนสำคัญช่วยให้ทัพเจ้าสัวน้อยคว้าแชมป์ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพพร้อมตีตั๋วเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามฟูแล่มอาจหันไปหาเป้าหมายอื่นหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของดาวเตะทีมชาติเวลส์เอาไว้ที่ 15 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้กำลังเล็งไปที่เควิน เอ็นบาบูฟูลแบ็กทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่เหลือสัญญาเพียง 1 ปีกับโวล์ฟบวร์กทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและอดีตผู้เล่นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกโดยค่าตัวอยู่ที่ 8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 352 ล้านบาท และนอกจากนี้ทางฟูแล่มยังมีชิบิลซิเดเบ้อดีตแบ็คขวาของเอเวอร์ตันที่กำลังจะหมดสัญญากับโมนาโกทีมชั้นนำในลีกเอิงฝรั่งเศสและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวเป็นเป้าหมายอีกหนึ่งรายทำให้ทางลิเวอร์พูลอาจจะต้องลุ้นในการขายเนโกวิลเลียมให้กับเซาท์แฮมป์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกหนึ่งทีมน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่จะถึงนี้รวมไปถึง PSV Eindhoven ทีมระดับหัวแถวในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ที่มีข่าวแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวเนโกวิลเลียมไปร่วมทัพด้วยเช่นเดียวกัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีครับ